สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ แอล เอ็ม PODCAST แบบผ่อนคลาย แอล เอ็ม PODCAST นิทานอีสปค่ะ โดยญาดาจะเล่านิทานอีสปและให้คุณแอลกับคุณเอ็มพูดคุยแสดงความเห็น ขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ นิทานอีสปเรื่อง ลา สุนัขจิ้งจอก และสิงโต ลาและสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งตกลงเป็นพันธมิตรกัน และออกเดินทางไปหาอาหารด้วยกัน มินานหลังจากนั้น พวกเขาก็พบกับสิงโตตัวหนึ่งกำลังเดินตรงเข้ามา ทั้งคู่ตกใจกลัวสุดขีด แต่สุนัขจิ้งจอกเริ่มคิดหาทางเอาตัวรอดด้วยการทรยศเพื่อนของมัน มันจึงเดินเข้าไปหาสิงโตด้วยท่าทีมั่นใจ และกระซิบที่ข้างหูของสิงโตว่า ข้าจะช่วยเจ้าให้จับลานั่นได้ โดยไม่ต้องลำบากตามล่ามาเลย ขอแค่เจ้าสัญญาว่าจะปล่อยข้าไปเป็นอิสระ สิงโตตกลงตามแผนของจิ้งจอก จากนั้นสุนัขจิ้งจอกก็กลับไปหาลาเพื่อนของตน และด้วยเล่ห์กลของมัน มันหลอกล่อให้ลาเดินตามไปยังบ่อดักสัตว์ลึกแห่งหนึ่ง ซึ่งนายพรานเคยขุดไว้เพื่อจับสัตว์ป่าโดยเฉพาะ ทันทีที่เดินผ่านตรงนั้น ลาก็ตกลงไปในหลุม ไม่สามารถปีนขึ้นมาได้ เมื่อสิงโตเห็นว่าลาตกหลุมจนไม่อาจหนีรอดได้แน่นอนแล้ว เขาก็หันไปหาเจ้าสุนัขจิ้งจอกผู้ทรยศ และโดยไม่ลังเลก็จัดการมันทันที หลังจากนั้น สิงโตก็หันกลับมาอย่างสบายใจ เพื่อกินเนื้อลาเป็นอาหารในยามว่าง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนิทานอีสปสุดคลาสสิกเรื่องหนึ่งนะคะ ลา สุนัขจิ้งจอกแล้วก็สิงโตค่ะ
ครับ เรื่องนี้อมตะจริง
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลก็คือนิทานที่เราเรารู้จักกันดีนี่แหละค่ะ ภารกิจวันนี้ก็คือเอ่อเราจะมาเจาะลึกเรื่องราวกัน แกะดูคติสอนใจโดยเฉพาะประเด็นเรื่องการทรยศนะคะ
ๆ อืม น่าสนใจครับ
ความสัมพันธ์ของสัตว์สามตัวนี้ แล้วก็จุดหักมุมตอนท้ายนี่แบบพีคมาก โอเค เรามาเริ่มแกะเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องมันเปิดมาที่ลากับหมาจิ้งจอกนะคะ คือสองตัวนี้เขาเป็นเพื่อนร่วมทางกัน ตกลงกันว่าจะช่วยกันหาอาหาร
ครับครับ เป็นพันธมิตรกัน
แต่แล้วสถานการณ์มันก็เปลี่ยนไปเลยค่ะ เมื่อทั้งคู่เนี่ยเอ่อดันไปเจอกับสิงโตเข้าพอดี
อือหือเจอเจ้าป่าเลย
ความกลัวนี่มาทันทีเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วปฏิกิริยาของหมาจิ้งจอกนี่ คือน่าสนใจมากเลยครับ แทนที่จะแบบเอ่อตกใจหรือคิดหาทางหนีไปด้วยกันกับเพื่อนนะ สัญชาตญาณเอาตัวรอดมันทำงานปั๊บเลย ผลักดันให้คิดถึงแต่ตัวเองก่อนเลย
อืม
แล้วก็วางแผนจะหักหลังเพื่อนเลย เพื่อให้ตัวเองรอด อันนี้มันก็แสดงให้เห็นถึงเอ่อธรรมชาติที่อาจจะเห็นแก่ตัว หรือสัญชาตญาณดิบๆเลยนะครับ
เป็นการตัดสินใจที่ไวแล้วก็ดูเลือดเย็นเหมือนกันนะคะ แล้วมันก็ลงมือทำเลยนะ เดินเข้าไปหาสิงโต กระซิบกระซาบ เสนอดีลลับๆว่าแบบเดี๋ยวข้าช่วยท่านจับลาเอง ขอแค่ท่านปล่อยข้าไปก็พอ
ครับ แล้วสิงโตก็ เอิ่มพยักหน้า ตกลงตามนั้นเลย
ง่ายๆงั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งการที่สิงโตตอบตกลงง่ายๆ แบบไม่ลังเลเลยเนี่ย ก็น่าคิดนะครับว่ามันสะท้อนอะไร อาจจะเป็นความโหดเหี้ยมตามธรรมชาติของนักล่า หรือเป็นการคำนวณแล้วว่า เออ ได้เหยื่อแน่ๆ โดยไม่ต้องเหนื่อย แต่ลึกลงไปกว่านั้นก็อาจเป็นไปได้ว่า สิงโตมองว่าคำสัญญาที่ทำกับคนทรยศเนี่ย มันไม่มีค่าอะไรแต่แรกแล้ว
อ๋อ คนที่หักหลังเพื่อนได้ง่ายๆ ก็
ใช่ครับ
<laughs> จะน่าเชื่อถือได้ยังไงใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วหมาจิ้งจอกก็กลับไปหาลา ทำทีเป็นหวังดีเลยนะคะ ชวนไปทางนู้นทางนี้ จนสุดท้ายลาผู้ซื่อๆนะคะ ก็เดินตามไป ตกลงไปในหลุมพรางที่นายพรานเขาขุดทิ้งไว้
ติดกับเรียบร้อย
ใช่ค่ะ แล้วตรงเนี้ยล่ะค่ะ ที่เรื่องมันแบบน่าสนใจจริงๆ พอสิงโตเห็นแล้วว่าลาติดกับดักแน่นอน หนีไปไหนไม่ได้แน่ๆ แทนที่จะรีบไปจัดการลาในหลุมก่อน กลับหันมาขย้ำหมาจิ้งจอกที่ยืนอยู่ข้างๆก่อนเลย
ใช่ครับ จุดนี้แหละครับที่ต้องพิจารณาว่าทำไม เหตุผลเบื้องหลังคืออะไรทำไมสิงโตถึงเลือกกำจัดหมาจิ้งจอกก่อน ก็มีคำอธิบายที่เป็นไปได้หลายทางนะครับ อย่างแรกเลย สิงโตอาจจะมองว่าคนที่ไม่ซื่อสัตย์กับพวกเดียวกันเองเนี่ย เออมันไว้ใจไม่ได้อย่างยิ่งเลย
อ๋อ
ปล่อยไว้ก็เหมือนเก็บงูพิษไว้ข้างตัว อาจจะย้อนกลับมาสร้างปัญหาให้ตัวเองทีหลังได้ เป็นการคิดถึงความเสี่ยงระยะยาว
เหมือนตัดไฟแต่ต้นลมไปเลยใช่ไหมคะ กำจัดตัวแปรที่ควบคุมไม่ได้
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย หรืออาจจะมองอีกมุมก็ได้ว่า เป็นการแสดงอำนาจเด็ดขาดของสิงโต ตอกย้ำไปเลยว่าใครคุมเกมนี้ แล้วก็ส่งสัญญาณว่าการทรยศเนี่ยไม่ได้ช่วยให้ปลอดภัยนะ แต่กลับนำหายนะมาให้เร็วกว่าเดิมอีก
โห
สิงโตอาจจะมองว่าหมาจิ้งจอกที่ทรยศเพื่อนได้ ก็พอลาติดกับแล้วก็หมดประโยชน์แล้วทันที ก็กำจัดทิ้งไปซะ
เป็นมุมมองที่ อืม น่าคิดมากเลยค่ะ ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเลย
ครับ และทั้งหมดนี้มันก็นำเราไปสู่ แก่นของเรื่องหรือคติสอนใจที่ว่า คนที่ทรยศเพื่อนเนี่ย สุดท้ายมักจะทำลายตัวเอง
ค่ะ ชัดเจนเลย
ในเรื่องนี้เหตุผลมันก็ชัดเจนผ่านการกระทำของสิงโต คือไม่ไว้ใจ แล้วก็กำจัดคนทรยศทิ้งทันที พอเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับเอ่อภาพใหญ่ในชีวิตจริงนะ มันก็สะท้อนให้เห็นผลของการหักหลังนั่นแหละครับ ความไม่ซื่อสัตย์มันทำลายความไว้ใจ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญเลยของความสัมพันธ์ทุกรูปแบบ
จริงค่ะ
แล้วพอความไว้ใจมันพังไปแล้วเนี่ย นอกจากจะสร้างคืนยาก ผลของการกระทำมันก็มักจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะทำไมนิทานง่าย ๆ แบบนี้ถึงยังเอ่อทรงพลังแล้วก็เล่าต่อๆกันมาได้เป็นพันปี ดิฉันว่ามันตอกย้ำความจริงที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะ เกี่ยวกับธรรมชาติของคนเรา ความสัมพันธ์แล้วก็ผลที่จะตามมาจากการตัดสินใจของเราเอง
ครับผม
ไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปแค่ไหน คุณค่าของความซื่อสัตย์ความไว้ใจ แล้วก็บทเรียนจากการทรยศเนี่ย มันก็ยังเป็นสากลอยู่เสมอ เข้าถึงได้ให้ข้อคิดได้ตลอด เป็นเรื่องเตือนใจนะคะ
ใช่เลยครับ แต่เออสิ่งนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาเหมือนกันนะว่า การที่สิงโตตัดสินใจฆ่าหมาจิ้งจอกก่อนเนี่ย มันถือว่าเป็นความยุติธรรมในแบบของสัตว์ป่าหรือเปล่า
อืม
หรือว่าเป็นแค่การกระทำเพื่อเอ่อผลประโยชน์สูงสุดของตัวเองแบบเลือดเย็นๆเท่านั้น แล้วก็ลองคิดเล่นๆนะครับว่า ถ้าวันนั้นหมาจิ้งจอกมันรอดไปได้เนี่ย มันจะได้เรียนรู้บทเรียนอันนี้ไหม และจะเปลี่ยนนิสัยตัวเองหรือเปล่า หรือว่าจะยังใช้เล่ห์เหลี่ยมแบบเดิมๆต่อไปเพื่อเอาตัวรอดอีก
เป็นประเด็นที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ นี่ก็คือแง่มุมที่เราลองมาแกะดูกันจากนิทานเรื่องนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แอล เอ็ม PODCAST นิทานอีสปจนจบค่ะ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความสนุกเพลิดเพลิน สุดท้ายนี้ญาดาขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ